พี่บอลกับรถที่ไม่มีประกัน มีเพื่อนรุ่นพี่ของครูเอกคนหนึ่งค่ะ ชื่อพี่บอลนะคะ เขาเนี่ยจะขับรถไปทำงานทุกวันเลย เส้นทางเดิมเวลาเดิม แล้วเป็นคนที่ขับรถดีมาก ไม่เคยชนใคร ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ จนวันหนึ่งค่ะ ฝนตกหนัก รถคันหน้าเนี่ยหยุดกระทันหัน พี่บอลเบรกไม่ทัน ชนตู้มเข้าเลย บังเอิญว่ารถคันที่ชนเนี่ยเป็นรถยุโรป ค่าซ่อมไม่ใช่เล่นๆ เริ่มต้นแค่หมื่นกลางๆค่ะ แค่กันชนนะ ยังไม่รวมไฟหน้า ซึ่งพี่บอลเนี่ยไม่มีประกันเลย ไม่มีแม้แต่ชั้น 3 งานนี้เลยต้องควักเงินจ่ายเองเต็มๆ คำพูดแรกที่พี่บอลพูดกับครูเอคือ ไม่น่าเสียน้อยเสียยากเลยน้องเอ ตอนนั้นได้แต่ปลอบใจแทน แต่ในใจก็แอบเสียดายแทนเนาะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่บอลเขาติดไว้แค่ประกันชั้น 3 เบี้ยแค่ปีละ 1,790 จะช่วยรับภาระก้อนนี้ได้เยอะเลย หลายคนมองว่าเราขับรถดีไม่ต้องมีประกันหรอก แต่เราลืมไปว่าบางทีเนี่ยเราขับรถดีแต่โลกไม่ได้ดีตามเราไปด้วยนะคะ อย่ารอให้เจ็บก่อนแล้วค่อยหาหมอ ประกันก็เหมือนกันค่ะ ต้องมีก่อนที่จะเจ็บ เจ็บใจ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้ประกันที่เหมาะสมกับรถ เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ และที่สำคัญเหมาะสมกับงบประมาณในกระเป๋าของเรา ทักครูเอที่โปรไฟล์ค่ะ เรายินดีที่จะดูแลและแนะนำให้ครูเอ๋ วัชราวลี เอกเอ๋ประกันภัย